เครื่องขยายเครื่องนี้นี่ ผู้ใช้นะครับจะเอาไปต่อแมงจีซอนนะครับ แต่ว่าด้วยการที่แฟลชไดรฟ์มันไม่อ่านนะครับเป็นสนิมขึ้นหรือเปล่าบอกผมให้เปลี่ยน รูแจ็คนี้ด้วยนะ นะครับว่ามันมันไม่อ่านนะครับ นะครับเสียบเข้าไปแล้วก็เป็นเป็นแบบนี้แล้วมันไม่อ่าน นะครับแล้วก็บอกว่าให้ผมเปลี่ยนแจ็คกับตัวนี้ ว่ามันไม่อ่านนะนะ แล้วมาดูกันว่าเครื่องขยายเครื่องนี้เนี่ย เป็นจุดนี้เปล่านะครับ แล้วมันตัวนี้มันก็จะเป็นตัวเลือก เอ็ม พี สาม แล้วก็สัญญาณจากภายนอกนะครับ เดี๋ยวมาดูนะยี่ห้อ LANY นะครับ LANY รุ่น เอ วี พวก เอ วี เหมือนอะไรเหมือนหนังญี่ปุ่นเนาะ เอ วี สองสองศูนย์เจ็ด มาจากญี่ปุ่นนะตัวนี้น่าจะเป็นญี่ปุ่นนะเพราะเขาขึ้นว่า เอ วี นะ ผมดูบ่อยผมรู้นะผมเรียนมาด้วยแล้วผมก็ได้ดูด้วย เอ วี นี่มาจากญี่ปุ่นนะครับยี่ห้อ LANY นะครับ เอาเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ โอ้เข้าสนิมหมดแล้วเนี่ย คงนานแล้วล่ะนะครับแกะเครื่องก่อนนะฮะ นะครับนะ ลำดับนี้นะครับ แกะเครื่องออกมาเป็นแบบนี้ต้องปัดฝุ่นทำความสะอาดและก็ที่สำคัญต่อมาก็คือจะต้องมาดูในส่วนของเครื่องเล่นไอตัว เอ็ม พี สาม นี้ด้วยนะครับ ว่าเขาสามารถที่จะเล่นได้ไหมนะครับเนี่ยเล่นแฟลชไดรฟ์นี่ครับ เอส ดี card นี่นะครับนะ ให้เขาทำงานได้นะครับแล้วอย่างอื่นค่อยว่ากันนะมันจะทำงานได้หรือไม่อย่างไรนะครับ นี่เลยแกะออกมามีกาวมีอะไรติดด้วยนะ นะครับ เฮ้ยนะครับเดี๋ยวมาดูด้วยนะครับว่า ขาเขาหลุดไหมนะครับตัวนี้ เออเป็นที่แจ็คหลุดด้วยนะครับ แต่แจ็คก็เข้าสนิมอยู่นะครับพูดถึงนะ โอ้โหกาวกาวติดเหนียวดีมากๆเลยนะครับ สมกับว่าเป็นชื่อกาวเลยนะครับนะ โอ้ นี่เลยนะครับ หลุดหรือเปล่าครับ มีโอกาสหลุดนะครับเดี๋ยวผมบัดกรี นะครับมีโอกาสหลุดนะครับ แล้วทีนี้ลองบัดกรีดูก่อนนะครับ จุดบัดกรีก็รู้สึกว่ามันมันจะนานมากแล้วนี่นะ มีโอกาสเป็นจุดนี้ได้สูงมากเลยนะครับ ถ้าเป็นจุดนี้ก็โอเคนะ แต่ก็มีโอกาสขาดโอกาสหลุดนะครับตัวนี้ ทั้งสี่ขาเลยนะนะ เป็นจุดบัดกรีน่าจะนานแล้วล่ะ แล้วก็มีโอกาสที่จะหลุดจะหลวมได้ด้วยเพราะมันมันเก่ามาก รวมไปถึงไอ้ตัวแจ็คนะครับรวมไปถึงเจ้าตัวแจ็คเนี่ย เกิดสนิมนะครับอาจจะไม่สัมผัสนะครับ ถ้าเกิดว่าของเพื่อนเป็นก็อย่าลืมดูขาพวกนี้ด้วยนะครับ ขาพวกนี้นะ น่าจะโอแล้วนะนะโอแล้วนี่นะโอยั่วนะครับ เดี๋ยวมาดูครับอ่านไหมนะครับ ถ้าไม่อ่านนี่ก็ แย่เหมือนกันนะพูดถึงนะครับ อ่านไหมเนาะ ว่า ไม่อ่านเลยนะครับนะ แต่ก็ต่างไปนะพูดถึงนะครับแต่ก่อนนี้เสียบเข้าไปแล้วยังมีการเปลี่ยนแปลงแสดงว่าลายวงจรผมแกะกาวออกหลุดมากเลยนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนลายวงจรดูจะชัดก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับนะ ทำการบัดกรีนะครับเนี่ย ขาที่มันหักมันแตกนะครับตรงแจ็คนะครับนะ เนี่ยลองลองนะครับทีนี้ลอง อู้อ่านอยู่นะครับนะอ่านอยู่แสดงว่าในส่วนนี้ตัวแจ็คก็ไม่ได้เป็นไรนะครับ มันเป็นที่ขามันขาดนะครับนะทีนี้ไม่เป็นไรนะครับ ดังหรือเปล่าแต่ทีนี้เนี่ย ฟังเสียงก่อนนะครับดังไหมนะครับ ก็เปิด เพลง เอ็ม พี สาม นี่เราฟังดูก่อนนะครับมันดังหรือเปล่านะถ้าขยายดังหรือไม่อย่างไรนะ ถ้าว่าขยายดังก็โอเซเลยนะครับนะ ก็น่าจะเป็นการต่อขาต่ออะไรเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็แค่บัดกรี ติดไปสักเล็กน้อยเพียงแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวมาลองดูว่าดังไหม ตอนนี้ต่อสายลำโพงเข้าแล้วนะครับ ดังอยู่นะครับแต่ว่าในส่วนของเจ้าตัวแจ็คมีปัญหาไม่ใช่ตัวแจ็คนะครับตัวสวิตช์นะครับ ก็คงจะต้องดำเนินการเอาสวิตช์ตัวนี้ออกมานะครับ เอาสวิตช์ออกมาแล้ว เอามาดำเนินการล้างสวิตช์กันสักหน่อยนะครับน่าจะดีนะครับนะตัวนี้ โอเคนะครับในส่วนของไอ้เจ้าบอร์ด เอ็ม พี สาม เล่นแล้ว ทีนี้ก็เอาสวิตช์นี้ออกมาล้างนะครับ บางคนบอกว่าต่อตรงเลยได้ไหมลูกค้าจะใช้โหมดเดียวเออก็คงจะไม่ได้การนะครับเพราะว่าบางทีลูกค้าอาจจะเอาไปต่อกับโทรศัพท์นะครับ เพื่อที่จะฟังเพลงนะ เราก็คงจะต้องล้างสวิตช์นะครับ เพราะว่าลูกค้าจะได้ใช้ ทั้งโหมดในส่วนของ สัญญาณเข้าด้านหลังนะแล้วก็ ตัว เอ็ม พี สาม นี้ด้วยนะครับเครื่องจะได้ อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ เฮ้ยไม่ใช่อ้วนท้วนสมบูรณ์สมบูรณ์แบบ เหมือนเก่ามันนี่เลย เนี่ยนะ เนี่ยผมจะแกะออกมาให้เพื่อนดูว่าเป็นสวิตช์ selector นะครับ แบบที่เรา เอ่อแบบที่กระผมเคยล้างให้เห็นมาหลายๆอันแล้วเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย ตัวนี้นะครับนะ ตัวนี้เราจะแกะออกมาล้างนะครับนะ ตัวนี้มันเป็นตำแหน่ง loudness นะครับ loudness เพิ่มเสียงเบสเสียงแหลมขึ้นมาให้มันหนักแน่นนะกระแทกบึ้มๆเลยนี่ก็สวิตช์ตัวนี้ครับนะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือโหมด โหมดเลือก เอ็ม พี สาม กับไอ้เจ้าสัญญาณเข้าด้านหลังนะครับ มันเป็นแบบนั้นนะเพื่อนนะ โอเคครับการดำเนินการต่อไปก็คงจะต้องถอดออกมาล้างนะเพื่อนนะ แต่การนี้นี่ฝุ่นเยอะปัดฝุ่น แล้วทีนี้ถอดออกมานะครับ โดยการดูดตัวนี้เนี่ยเป็น ทรานซิสเตอร์นะครับ เห็นไหมครับทรานซิสเตอร์วงจรทรานซิสเตอร์อยู่ในนะครับ แล้วตัวนี้ตัวนี้ก็คือแหล่งจ่ายไฟนะครับ ไม่ใช่แหล่งจ่ายที่เขาเรียกว่าอะไร วงจรจ่ายไฟภาคจ่ายไฟ เอ่อ switching power supply ลักษณะของเครื่องเสียงแบบรถยนต์นะครับ คือต่อไฟ สิบสอง โวลต์เข้ามา ตัวนี้ก็จะแปลงไฟมาเลี้ยงวงจรนะครับ เพราะเขากินไฟสองทางนะ ไฟบวกลบนะครับ ก็เลยต้องมีวงจรนี้นะครับ ซึ่งวงจรขยายอยู่ด้านล่าง ตัวนี้คือวงจรภาคจ่ายไฟนะครับ เพื่อนอย่างงงนะ ตัวนี้ไม่ใช่ขยายนะครับ หลักใหญ่ใจความอยู่นี่นะครับ การซ่อม คือการล้างสวิตช์มันไม่ใช่อะไรยุ่งยากฮะ ไม่ใช่อะไรยุ่งยากเลย ถ้าเกิดว่ามีเปลี่ยนก็ยิ่งจะดีมาก แต่ว่าผมมันมันหาซื้อไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องล้าง คือการล้างไม่ใช่อะไรยุ่งยาก แต่ว่าการถอดนี่มันยุ่งยากหน่อย เพราะว่าตะกั่วพวกนี้มันน่าจะอยู่เป็นเวลาเหิงเติบแล้วนะครับนะ เออเหิงเติบ เหิงเติบคือเนิ่นนานนะครับนะเนิ่นนาน เหิงนะครับ เหิงเติบ โดนเติบความหมายเดียวกันนะครับ แต่คำว่าเหิง เหิงเติบ มันเป็นภาษาอีสานโบราณนะครับ โดนเติบเป็นภาษาอีสานสมัยใหม่ เหิงเติบ <laughs> นะครับ โอเคครับแล้วถอดออกมานะ งานเล็กน้อยแต่ว่ามันทำยาวหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อนก็ทำทำไปนะครับ ดีแล้วที่มันยังมีงานอยู่ ก็จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยได้สกปรกนะตรงนี้นะนะครับ เหลี่ยมมากๆนะครับ แล้วมันจะสกปรกอยู่ที่ขาตรงนี้นะครับ โอ้ยมันแน่นมากนะครับ ไม่ไหวนะครับ นี่ก็คงจะต้องเอาเนี่ยไอ้พวกนี้เข้าไปเขี่ยนะ ปกติแล้วดันมันน่าจะขึ้นมานะ แต่ว่ามันติดดีนะตัวนี้นะ นี่ครับมันจะดำๆแบบนี้ข้างใน แล้วก็เขี่ยๆแบบนี้นะครับนะ หาไขควงหาอะไรขูดๆข้างในหน่อยนะครับนะ หรือว่าจะเป็นกระดาษทรายก็ได้นะครับ ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับ เพื่อนๆก็ทำไปนะครับ ขูดไปนะครับ มันขูดไม่ค่อยมากหรอกครับ มันก็สะอาดแล้วนะ เป็นแบบนั้นนะครับ น้ำยาเนกประสงค์โซแนกโซแนกเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ มีอะไรขูดๆหน่อยนะครับ ใช้ไขควงแบนหรือว่ากระดาษทรายก็ได้นะ เอาไปขูดๆหน่อย ขูดคือคือเป็นแบบนี้เพื่อนเนี่ยสังเกตนะ นี่คือข้างนอกนะนี่ขูดแล้วมันจะเป็นมันมันก็จะสะอาดขึ้นนะครับ โอเคนะ การล้างล้างแบบนี้นะสวิตช์นะครับ เพราะว่าผมจะไม่นิยมฉีดน้ำยาเข้าไปแล้วก็กดล้างเลยมันมันมันไม่ค่อยซัวนะครับนะ ก็เป็นแบบนี้ซัวกว่านะครับนะ ทีนี้นะครับผมล้างแล้วก็ใส่เข้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คงจะต้อง ในส่วนนี้ก็คงจะต้องประกอบเข้าไปนะครับเพื่อนก็จบนะครับตัวนี้สำหรับสวิตช์ตัวนี้จบนะครับล้างแล้วก็จบนะ ตัวนี้ล้างหรือเปล่าเนี่ย เราเนี่ยน่าจะต้องล้างอีกนะแต่ทีนี้ก็ประกอบเข้าไปนะครับแล้วก็นี่ก็มาพิจารณาการเปลี่ยนแจ็ค จะเปลี่ยนหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนก็บัดกีขาที่แน่นๆแหน่มันก็น่าจะโอเคนะครับเพื่อนๆนะโอเคครับน่าจะมีอยู่แค่นี้ฮะ แต่ทีนี้ก็มีลำโพงมาด้วยติดมาด้วยลำโพงนะ ตัวแจ็คนะครับตัวนี้นะแจ็ค ยู เอส บี ตัวนี้นะครับ ที่เสียบแฟลชไดรฟ์นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นการบัดกีขาตัวนี้ให้แน่นๆนะเนี่ยแล้วก็ต่อ แค่นั้นเองนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เครื่องเล่นได้แล้วนะครับนี่ตัวนี้เขาลูกค้าทำการติดกาวไว้นะครับซึ่งการติดกาวมัน มัน มันไม่ได้เชื่อมต่อทางไฟฟ้านะครับแล้วก็มันก็ไม่ได้แน่นเหมือนกับเราบัดกีนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะ บัดกีขาทั้งสองข้างเอากาวออกก่อนแล้วก็บัดกีนะครับในส่วนของไอ้เจ้าตัวแจ็คข้างในนี่ดีอยู่นะครับ ไม่ได้เป็นสนิมนะตรงนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะตัวนี้น่าจะไปรอดอยู่นะครับก็น่าจะเป็นแค่นั้นนะครับ แล้วก็การบัดกีน่าจะอาจจะต้องได้ถอดในส่วนของตัวนี้ออกก่อนนะครับ นะครับ หรือว่าหัวแรงจะเข้าไปได้ไหมอันนี้ก็ตามสะดวกนะครับ คิดว่าความน่าจะเป็นน่าจะเป็นแบบไหนนะครับแต่ทีนี้ก็ คิดว่าน่าจะจบอยู่เพียงแค่การบัดกีนะครับ นี่ก็นะ วอลลุ่มนี่ก็ไม่รู้จะจวดจ้าดหรือเปล่าถ้าจวดจ้าดก็ลองล้างดูถ้าไม่ไหวก็เปลี่ยนนะครับ นะครับจุดบัดกีด้านล่างไม่ค่อยดีนะครับผมก็จะดูแลให้หน่อยอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแจ็คในส่วนของทรานซิสเตอร์นะครับนะ ภาคขยายรู้สึกว่าจะนานมาก โดนเติบนะ <laughs> โอ้ยโดนเติบแขก นะครับก็จะบัดกีให้อยู่นะครับตอนนี้ ต้องทำความสะอาดและบัดกี พูดง่ายก็คือซ่อมทั้งเครื่องนะครับดูแลให้หน่อยนะครับจะได้ใช้ได้นานๆหน่อย โอ้โห มันจะได้ต่อแมงจีซอนเต็มที่นะครับตอนเย็นเนี่ย ในส่วนเครื่องขยายนี่ครับผมก็ประกอบเข้ามาแล้วก็ มันจะดังหรือเปล่านี่ โอ้ดังนะครับนะ เราเน็ตก็ใช้งานได้แล้วตัวนี้ก็สัญญาณเข้าด้านหลังนั่นเนี่ยนะ ไม่สะดุดแล้วนะครับแต่ก่อนนี้ต้องขยับนะ ทีนี้ก็ไม่สะดุดแล้ว ทุ้มแหลมก็ปรับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ LANY นะครับ เอ วี สองสองศูนย์เจ็ด เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เปื่อยเลยเคยบ่ลงนั่นคน
บ้า อ่าแล้วก็ช่างวิทย์เลิงนกทาต้อง จบคลิปวิดีโอไว้เพียงแค่นี้นะครับ ในการซ่อมเครื่องขยายดูแลนะครับ ในส่วนของ เอ็ม พี สาม แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับ ต้องทำแบบนี้นะครับ ถ้าไม่แบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับเครื่อง เฮ็ดแบบคักไปก็ได้โอ้ยสวัสดีครับ